โอ้คนจริงเนาะ
ทราบนะ ทราบ
ถ้าบุญปุย
คุณพี่น้องคุณ ได้เยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะมื้อนี้นะคะเราจะมา สัมภาษณ์ทีมงานมื้อนี้ทีมงานไปหาขุดขี้โปมนะคะ สัมภาษณ์เจเย้าก่อนนี่เดี๋ยวจักโต เดี๋ยวจักโตเจ เดี๋ยวจักโต
มันจะพ่อ
ใส่มือ
เฮ็ดก็มีเฮ็ดก็มีมันก็ทางกัน
วัด ได้อัน
ใส่เห็ด
เฮ็ดไว้นี่
เห็ดใครเราไม่ใช่เห็ดเราเฮ้ยเห็ดคือดอกงามเถอะนะ
ได้ดอกใหญ่เด้อ
เออหลอกงามฟังอยู่ห้อง
ดอกป่านนี้ลุยละโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ย
เอาคือหอมดีแท้เห็ดย่ำนี่
เอาเฮ็ดไข่ขาว
โอ้ยมันดอกใหญ่เนาะ
เอาคนแสบใครออกมาขึ้น
ได้จักตัว
โอ้ย30ตัวเลย
30ตัวบุญเด
หัวยังได้ท่าตัว
้
ต้องซ่อมเกิดเอา
นึง
พ่อเลยซะคุณพ่อนะคะคุณพ่อพาไปหลายบอกคอยญี่ปุ่น
ปุยนี่ ดีครับมื้อนี้คนญี่ปุ่น
กินสองสามมื้อนี่มันสิหลาย
หลายอยู่หลายจนขันก้นนี่
โอ้หัวใจ
อยู่แถวไหนนะ
ปาดของต่ำหน่อยบ่นี่
เออ
ปาดพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
โอ้โหใบใหม่ใส่ย่างดี
หัวหึงไข่ละ
ผัวเมียผัวเมีย
อีปอมเจยาว
หัวกับเมียได้ดิ
นั่นทั้งอีพ่อบอกขึ้นมาเบิ่งแน่
เอาอีว่าก็ออก
มันกัดขาดตอน
พี่ปอมเจ้าก็ออก้
อุ ยหังอีพ่อ
ออกบักลายนึง
เอาน้องต่อม
บ่แม่น
ออกสองตัวหนึ่ง
หัวออก
เอ้ยอย่าว่านี่เขาเจ้าของ
ทั้งเจ้าล่ะนี่
โอ้มันขาด
ออกนี่
มันกัด
ปาดของคุณพ่อคือหมานคักแท้
ว่าหลายก็มูเนาะ
โอ้มันแตกก่อน
บ่แม่นเฮียตะโดนแล้วบ่เนาะบ้าน
จาก
เอากระคูมาเทใส่
มันแตก
มันดีดออกได้อยู่หรือ
พอไง มันจ่อมันจ่อ
เออมันแตก
สามเพียงกับว่าทำมีพอ
หุ่นแตกมาย่าอยู่หุ่นมันออกหลาย
อันนี้เอามาเทใส่นี่
โอ้
หรอบ่
มันดีดออกได้อยู่บ่
บ่แม่นออกหลายแล้วบ่เนาะมันจะหา
โอ้ได้บักหลาย
ปาดอีพ่อคือหมานแท้
จาก
เอาแม่มก็ได้บักหลาย
บ่ เอาใส่
เบิ่งแน่ระยะแล้วมีแตะกนตรงๆ
อืมได้ค่ะ
โอ้ยว่าบ่แม่นสิได้200บ่ที่เฮาข่อยได้หาได้57ตัวเด้อนี่ผัวกับเมีย
57ผัวกับเมียผู้หนึงได้20ผู้หนึงได้30
โอ้กับคนบ่เก่งขึ้นนี่เลยเนาะ
เพราะว่าคันเจเย้าได้ซ้ำนี่บ่
เฮ็ดละโงกบ่
หมูแหงสิได้หลาย
ยังบอกว่า
คันนี้ลุยไปนี่ลุยแหงสิได้เดี๋ยวให้คุณแม่ตามไปมีผู้หนึงผู้นอนอยู่ผู้มา
โคตรหาในบ้านอยู่ กี่หน่อยเอาบ่ได้
มาพ่อพี่มา
มีแต่นี่น้อยเคยหาให้กินเนาะบานนี้ไปบ่ได้เฮ็ดได้ละบาด
แค่ได้อัน หมู่หนึ่ง
เตรียมเล่ากับ3 กิโลหุ่นเด้อแล้วก็จะเล่าคนได้อยู่
ไม่อยากกันเลยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ว่านบ่มีมื้อนี้จนบานก็มี
กิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเป็นแขกเนาะ
เอาว่ะ เป็นไหนคือนอนคักแท้
ขับรถมาเบรกด้วยเบื่อ
เป็นไหน
เมื่อยเนาะขับรถ
มวนหรือเมื่อยเฮ้ย
น้ำมันต้องเมื่อยขับรถมา <coughs> ขับรถเนาะเหยียดเอวปวดเอวเจ็บคิง ขับรถมาเนาะ
โอ้ยตายเศร้าไหม
ตื่นหรือเลิก
โอ้ยนี่ละ
นี่คู่รูปแบบ
ไปกินเขาวะสันโอ้ตายเศร้าไหมสักคน
จะเบิ้งตัวเราที่ไหนผัวเมียเบิ้งนี่ผู้บอกไงให้ใส่บึบบึบกลกล อะไรคนจะปวมโอ้ยบ้านหยอกมัน เอ้า
ย่านสับมันเนาะ
เก่งกันนะวะบ้านหอดตัวมันแล้วเดียวเฮ็ด
โอ้ยเจียแหลกเลยเด็ก
บ้านหอดตัวมันแล้ววะที่หอดตัวมันแล้วนะ
สมัยตะกี้เพิ่นบ่เคยกลจักเทื่อมีแต่นิลุยกลไม่กินกลเบ้ากลขี้โปมกลอย่างมีแต่นิลุยไปหา
ไปเบิ้งอะไรวะข้างเรา
ไปเบิ่งอะไรสิไปเบิ่งเราเท่ไปเบิ่งเราเท่
ปวดเอวปวดเอวขับรถเขาต้องหอดปวดเอว
ไปเบิ่งคุณแม่ตอมเท่
เอาแล้วก็ได้หลายกัน
รถคันนี้เป็นรถหาแนวอยากแนวกินอะไรเด้พี่น้องหากลขี้โปมกลเบ้าหาเห็ดไปสั่นเด้รถคุณพ่อได้นี่
โอ้ยผมไม่ปวดปากกาไม่หรอก
รถอัน รถไม่เพิ่นนั่นสีแดงนั่นบ่ขับไปใส่ดอก จ้างก็บ่ได้ขี่
โอ้ยเมื่อยแห้งเมื่อยเจ็บเอวตลอด นับดูล่ะเถอะ โอ้ยเมื่อย
เทบึมลงได้รถอยู่บ่นั่น
มันจะเป็นหยังมัน
ได้น้ำแล้ว
จะหมดดินเนาะ
ที่ได้มากน้ำถึงได้มาก
ให้หยังให้หยังให้หยัง โอ้
เอาไปอีกแล้วนะเฮ้ย
กินของ
แค่ต้องหนึ่งคน
ว่าแม่นออกหลาย
ของแบบนั้น เอาเนี่ยนางผู้บอกมา
มาเบิ่งนะคะว่าจะได้หลายปานใด
ไม่ใช่แล้ว
โอ้คนเก่งเนาะ คนเก่งครับปล่อยก้นไป
บ่แม่นเนี่ยมันคนเป็นคนเป็นกับคนบ่เป็นบ่คือกัน
ตัวเมีย
มาเท่ให้ขวดมาเท่
บ่พวกคนบ่เป็นก็สิคนเข้าไปหูมันเสีย
โอ้ยคนใหญ่คนบ่ได้คนหน่อยได้เห็นคนทำมันได้โตมันหลดตะวันมันเห็นหัวมันเนี่ย
มันต้องคนนั่น
เบิ่งเสียงข่อยแน่
ซ้อซ้อออกข้างขางมันออกก่อนเด้
เนี่ยนะครับ
มันจังหูบ่เสียมีหากไม้นะซับหากไม้ป้องมันสิคนไปจังก่อน
บอแปลเสียงใหญ่อยู่ก็ได้มาเสียง
เออแม่นอยู่ดอกบ่ เสียง เอามันคือแน่นแต่บัด
เยี่ยมย่ายยิ่งอันด้านเล็ก
เอาซุปลงไปคนกัน
อีโปมนะ
ว่าแม่นสิได้เกือบ200อยู่ดอก
ตายเบิดล่ะที่โรงน้ำเงา
ข่อยหน่อยนึงข่อยยังได้50ปุ่น
เออเอาแนวปาดออกแน่เนาะ
แอม
แย้มก็ได้หลายอยู่
เอี่ยมมันแห่งกลเก่ง
เสียมมันหนา มันหนักกันมันปวดแขนไว้
เบิ่งของต่อมนะคะ ของต่อมน้อย
เอาหัวใหญ่ค่ะ
นักการเนี่ยเสียมแล้ว
คนมาเดี๋ยวก็ปวดแขนแล้ว
คนก็ได้หลายเติบอยู่พุ่น
มันยังไงห่างไม่นะขา
เดี๋ยวรออีดอกเรา
ฟาดไปเดี๋ยวมันฟาด ง่ายไหมวะเนี่ย
รออีดอกเนาะ
ด้ามก็ยาวเขาเจ้าบ่ยาวเด้เห็นบ่ซื้อนำพ่อใหญ่นั่นด้ามมันสั้นนะ
เอาตัดออกได้นะตัดออกจากกันแย่
เขาเจ้ามันจังบ่กรีดถือกงไม้แม่นบ่
มาข้างพวกมัน เจ้าดวงมาบ้านบ่เจ้า
บ่เอาดวงน้อยๆด้ามยาวคือกันแต่ว่า
ตัวใหญ่คักละ จิโปมพี่น้อง
เออตัวใหญ่ครับ
คนหนูกองอ่ะ
ค่ะ
ตัวเบิ่งเสียม
ได้เยอะมาก
ถือเบิ่งให้เสียมข่อย
ได้อยู่เองเด้คันอยู่ดีมีแรงกันดอกมันคนเก่ง
จมหัวเจ้า
บึบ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 
รู้จะร้องวันแล้วก็ไม่ได้ไป
ปานนี้เอ้ย
หนักคักหนักเนี่ย เสียม หนึ่งของเขา
จะไม่มีคนก็เสียหมดเลย
เอา
เดี๋ยว
เมียก็หิวเนาะ
โอ้กินซ้ำแย่เด้
ร่วมกันได้หลายอยู่ดอกเว้ย
ตายพร้อมเด้คนซับมุน
แม่ก็สิ ใส่ขี้ได้บ้านพี่น้องค่ะ
สามมุน
ซับมุนพร้อมเด้
สามมุนปุย
เศร้านะเศร้า
สามมุนปุย
ควรพี่น้องคุณ ได้เยอะมากนะคะ
เอ้ยที่ปมเลยพี่น้องมาหลายเลย
เดี๋ยวก็สิครัวสิปนไปฝากแพ้วพาวนำ
เออ
คนจะเฮ็ดไข่เสีย
ไม่บ้านกินเป็นอยู่บ่
คนใจไกลแซ่บ
คนกินอยู่ดอก
<laughs> คุณแม่เพิ่นก็สิเป็นมีหน้าที่ใส่นะคะ ใส่ขี้ใส่หยังก็สิคั่วก็สิป่นแล้วแต่ความเผ็ดอยากเฮ็ดกินพี่น้องคะแล้วแต่ผู้
ไอ้อ้วน
เอากระคู่มาในแม่ขนใส่ขี้มันเลย
มัก สิป่นก็แซ่บคั่วก็แซ่บทอดก็แซ่บแต่ว่ามื้อเช้านี้ลุยทอด
จังบ่ได้เก็บยาก
มาแล้ว
คนกระคู่ละ
แซ่บ คั่วนี่ลุยยำบ่ได้
เอาคู่มาแน่ลูกคู่มาใส่ขี้
เอาเว้ย
อันจิตโบมนั่นนั่นคู่นั่น เอามึงสิมาเบิ่งกูเฮ็ดหยังมา
รับพักรับเนี่ย
เอ๊ะไปหยังไปแล้ว
หัวตุกตูสู่หอดหัวเขามา
ปิดปีกเอานำ
ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ภารกิจไปกลขี้โปมของครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าได้หลายได้หลายซ้ำนี่ถือว่าได้หลายคักแหละเด้พี่น้องคะเพราะปกติอัน
ใส่หัวเด็ดไข่มันแน่พี่
เฮ็ดไข่ก็ได้ผุนเห็นบ่
เกิดมาแล้วก็เห็นนี่แหละ
เพราะปกตินั่น
จิตโบมไร
ที่ผมนะเกิดมาเคยเห็นนี่แหละ
บ่ได้ไปใส่จนเมียจน
อัน ไปกล
เฒ่าซื่อ
อัน
คนเราเก่าบ่
มันก็สิบ่ได้หลายปานนี้เนาะแต่เดี๋ยวนี้คือไปเก็บอยู่ไปกลอยู่ป่าเห็ดนะคะ
ไปจอดรถใส่
นี่ล่ะฤดูอยู่อีสานบ้านเฮาฤดูเห็ดก็หาเห็ดฤดูขี้โปมหาขี้โปมกินนู่นก็หากินนู่นกินหากินตามฤดูกาลนะคะมันจะมีอยู่เรื่อยๆแบบนี้ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยากบ่อึดแต่แนวกินนะคะหากินง่ายหากินตามธรรมชาตินะคะไม่มีสารเคมีนะคะอันนี้ก็เป็นสัตว์เป็นของกินของเฮาเนาะพี่น้องเอาไปเฮ็ดหยังกินได้ว่าติเอาไปป่นเอาไป อัน ขัวเอาไปทอดแล้วแต่แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องขาขี้โปมนะคะ
เออ แกงใส่หน่อไม้แบบแซ่บ
มื้อนี้ภารกิจมื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้เยอะมากนะคะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
FC ชลบุรีว่าส่งมาให้กินเนี่ย